คณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้มีความมุ่งมั่นที่จะยกระดับการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ จึงได้จัดงานแถลงข่าวพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ความร่วมมือนี้ถือเป็นก้าวสำคัญที่จะช่วยยกระดับมาตรฐานทางการแพทย์ พัฒนานวัตกรรมเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ และเพิ่มขีดความสามารถของประเทศไทยในเวทีโลก ซึ่งรองศาสตราจารย์เภสัชกร ดอกเตอร์วรสิทธิ์ วงศ์สุทธิเลิศ คณบดีคณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมหวัง ขันตยานุวงศ์ รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาวิทยาศาสตร์สุขภาพ และเขตพื้นที่สุพรรณบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้กล่าวแสดงความพร้อมในการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการในครั้งนี้
ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับโดยคณะเภสัชศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นสถาบันพี่เลี้ยงนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตาม หลักเกณฑ์นะครับของสภาเภสัชกรรมนะครับแล้วก็ในเรื่องต่างๆความร่วมมือนะครับในการที่จะผลิตบัณฑิตและในอนาคตนะครับก็คงเป็นเรื่องของงานวิจัยต่างๆนะครับที่จะร่วมกันนะครับโดยทาง คณะเภสัชจุฬาเองเนี่ยนะครับก็มีความมุ่งมั่นอยู่แล้วนะครับที่จะพัฒนาในเรื่องของสมุนไพรเนี่ยนะครับสร้างความแข็งแรงของประเทศนะครับให้ไปสู่ระดับโลกนะซึ่งทางเราก็เชื่อมั่นครับว่าทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยก็จะเป็น partnership นะครับที่เป็น perfect match เลยนะครับในการที่จะมาร่วมมือครั้งนี้
ก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะเภสัชศาสตร์โดยท่านคณบดี ท่านรองศาสตราจารย์เภสัชกรดรวรสิทธิ์นะครับ ที่ได้ให้ความ กรุณานะครับในการรับเป็นสถาบันพี่เลี้ยงให้กับคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ซึ่งคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่เป็นหนึ่งในคณะของโครงการอุทยานการแพทย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในการที่จะดำเนินการในการผลิตบุคลากรทางด้านการแพทย์นะครับ เข้าสู่สังคมนะครับโครงการนี้นะครับในเรื่องของความร่วมมือระหว่างสองสถาบันนะครับน่าจะเป็น ตัวอย่างของการร่วมมือระหว่างสถาบัน อุดมศึกษาในประเทศไทยนะครับในการสร้าง นวัตกรรมของความร่วมมือนะครับในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านเภสัชศาสตร์ซึ่งเราเองเรามองเป้าเดียวกันอย่างที่ท่านคณบดีได้นำเรียนเมื่อสักครู่นะครับในเรื่องของการ เน้นย้ำในเรื่องของการใช้สมุนไพรนะครับในการที่จะเข้ามาดูแลรักษาสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับอันนี้ก็เป็นจุด ร่วมอันหนึ่งที่เรามองเห็นตรงกันครับผม
สุดท้ายนะครับก็คงฝากใน ในเรื่องของความร่วมมือตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็มีความมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าความร่วมมือวันนี้เนี่ยจะทำให้ สุดท้ายแล้วนะครับประเทศเราได้บุคลากรนะครับที่มีคุณภาพออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเภสัชกรที่ออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยที่ออกไปนะครับที่จะช่วยในการสนับสนุนนะครับการดำเนินไปของประเทศไทยนะครับแล้วก็ทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีความมั่นคงนะครับทั้งทางด้านสุขภาพนะทั้งระบบยา แล้วก็ในเรื่องของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับนะให้เป็นนะความเข้มแข็งหลักของประเทศครับ
ความร่วมมือระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ไม่เพียงแต่เป็นการผลิตบุคลากรทางการแพทย์รุ่นใหม่ แต่ยังเป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับระบบสาธารณสุขไทย ตลอดจนยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในอนาคต และทั้งสองสถาบันยังได้ตั้งความหวังด้วยว่า ความมุ่งมั่นในครั้งนี้จะทำให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์และสาธารณสุขในระดับสากลได้อย่างภาคภูมิ